ที่หนิงยืนอยู่เนี่ยจะเป็นสแตมป์ คอนกรีตนะ ซึ่งไอตัวสแตมป์ คอนกรีตเนี่ยหนิงต้องการให้ทำในหรือมาติดตั้ง บ้านในโครงการเนี่ยเพราะว่าข้อดีของมันนั่นก็คือมันไม่ลื่นค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่ลื่น แล้วเวลาที่โดนน้ำเห็นไหมคะ ก็คือแบบเดินแบบมันยึดเท้าดีมากเลยนะเนี่ยช่างกล้องเขากำลังล้างโรงจอดรถอยู่ให้กับลูกค้าบ้านแปลง 16 เนาะเนี่ยเดินเข้าไปคุณรู้ไหมแบบพูดมันยึดเท้าดีมากเลยค่ะสังเกตว่าเวลา คิดดูว่าเวลาที่เด็กๆเขา วิ่งเล่นเนาะ ปั่นจักรยานหยอกล้อกันเล่นทางนี้ คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้มาดูมากอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้เราไม่ต้องมากังวลอะไรมาก ถ้าเกิดว่าเด็กๆเขาเล่นอยู่ในเขตบริเวณนี้นะคะ คือมันยึดเท้าดีมากนี่แหละค่ะ เหตุผลที่เราเลือกสแตมป์ คอนกรีตมา ปูตรงลานจอดรถให้กับลูกค้า ซึ่งกระเบื้องนั้นไม่ work แน่นอนค่ะ